มาซุงค่าเลเพนลิกไทยความไทยจอมกันในค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นหัวข้อมีไว้ว่าอันมีไว้ว่าโรงเรียนของหนูโรงเรียนของหนูในค่ะเนาะที่โรงเรียนของเฮาในค่ะที่มีสังละลายหลาในจึงโต๊ะเรียนโต๊ะเรียนเตโฮมตัวมันจังหือตอโอโตไม้ตรีโต๊ะ รอเอียยอเนาะรอเอียนอเรียนโต๊ะเรียนโต๊ะเรียนนะครับ เก้าอี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นโต๊ะเฮียนเป็นตั่งเอ่อหยังก็เป็นเพิ่นแต่ได้เฮียนแต่ได้เตรียมเด็กค่ะเนาะในเป็นเก้าอี้เก้าอี้ค่ะก็เป็นตั่งนังค่ะนะก็เอาเก้าไม้โทเก้า เก้าเนี่ยค่ะเนาะใกล้กับว่ามือเขาลัดต่อกันออกเสียงได้ก็เก้าเนี่ยออกเสียงอาปอดค่ะนะออีอีไม้โทอี้เก้าอี้เก้าอี้เนี่ยค่ะกระดานดำกระดานดำอันนี้เป็น แป้นปุ้นค่ะนะ กรอะกระดออานอดานดออานอดานยก็ดออำดำกระดานดำกระดานดำนี่ครับ ยกมาแทงยางลบยางลบอันนี้เป็นยางลบค่ะนะ ยออางอยางลอโอ ปอลบ ยางลบ ยางลบเนี่ยเป็นยางหมดนะครับยกมาแทงสมุดสมุดอันนี้ลุกมาที่สออาสะหอมออุดอหมดสมุดสมุดเขาเอาสระอาและหอหีบเสริงไว้ค่ะนะสมุด ดินสอดินสอสมุดนี่เป็นปับแต้มค่ะนะปับแต้ม ดินสอดออีนอดินสออสอดินสอเป็นแค่ด่านค่ะนะดินสอเป็นกำแพงค่ะ ปออากอป่ากออากาปากกาปากกาเป็นกำจึมค่ะ กำจึมค่ะนะปอเป็นค่ะนะ มอไอไม้ไม่โทไม้ มือเตรียมได้ก็ไม้วันในสีตาก็มือมือออกเสียงน้ำออกเสียงอาปอดค่ะนะไม้ บอรอหันบัน ทออาดอทัด ไม้บรรทัดไม้บรรทัดสองตัวนี้เป็นตัวเพศค่ะนะที่ออกเสียงหน้าเพศค่ะ ยกก็มาหนังสือหนังสือหอนออะงอหนังสออือสือหนังสือหนังสือในหมายถึงว่าเป็นปับปับรูค่ะแต่ได้รู้ค่ะนะ รออูงอโรงรอเอียนอเรียนโรงเรียนโรงเรียนโฮงเฮนค่ะนะพี่น้องค่ะได้เลยฮู้ว่าสมุดในเป็นอันแต้มค่ะนะปับแต้มสมุดในเป็นปับแต้ม หนังสือในเป็นปับตาลูค่ะนะภาษาอกมันเจิงมานวางนะ ยกมาห้องเรียนห้องเรียนหอองอหองไม้โทห้องรอเอียนอเรียนห้องเรียน ห้องเรียนห้องเฮียนค่ะนะห้องเฮียนห้องเฮียน ยกมาแทงเสาธงเสาธงสอเอาเสาทออุงอธงเสาธงเสาธงเป็นเสาตุ้งค่ะนะเสาตุ้ง เสาจอมปิวครับ มาทาง กระเป๋านักเรียนกระเป๋านักเรียนค่ะเป็นเป็น เป็นธงลูกเห็นค่ะนะกรอะกระปอเอาเปาไม่จตวาเป๋ากระเป๋านออะกอนักรอเอียนอเรียนกระเป๋านักเรียนนะครับ มาทางด้านไหน สนามฟุตบอลสนามฟุตบอล อันนี้ก็ลูกลูกมาที่สออาสาหอนออามอหนามสนามลูกลูกที่สนามเห็นมาเนาะสนามอันนี้ก็สนามกันนะสนามใกล้กันมาหน่อยสระอาและหอหีบลักเสียงไว้ค่ะนะเอาสระอาและหอหีบลักเสียงไว้ค่ะเป็นสนาม for u d o foot ไอ้ sorry for u d o foot foot กันออกเสียงว่า foot บอลบอลอันนี้เป็นหน้าเพชรค่ะนะออกเสียงหน้าเพชรค่ะนะ อ่าสนามฟุตบอลสนาม ฟุต ฟุตบอลค่ะ ยกมา รถโรงเรียนรถโรงเรียนรออุทอรถอันนี้ลูกมาดี รัฐะอันวางค่ะนะ อ่ารถรอโองอรง รอเอียนนอเรียน รถโรงเรียน รถโรงเรียนค่ะเป็นลวดห้องเฮียนนะครับเอาค่ะตั้งเสียงได้แต่ก็อยู่ที่อ่าเครื่องใจโคซอยที่ในห้องเฮียนมีสั่งละลายนั่นค่ะเนาะอ่าพี่น้องค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เลยอย่าไปลืมติดตามไว้ Facebook YouTube One of Smile ไว้ค่ะนะ อ่าเมื่อเร็วได้ก็เลยยินเผอว่ามาหึงหนาวค่ะนะว่าใครเฮียนหลีกไทยห้ามใครเฮียนในอ่าพี่น้องเจออันตุ้ยอันในต่อบ่ยาวก็แค่นอคอมเมนต์มาอีกนึงว่าตุ้ยสดอยู่ในค่ะเนาะ ก็เปิ้นนั้นเพราะว่ามีคนตุ้ยนะครับมีแฮงเจอตาได้สิบเปิ้นแพ้ปันในค่ะเนาะเอาค่ะก็ได้ก่อนค่ะเมื่อส่งค่ะ